ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายเสน่ห์มาแล้ว มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อันนี้ นี่คือ สายแมทพี่น้องครับเด้อเข้าใจเด้อสายแมทอันนี้บ่แม่นลวดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ สายแมทที่เฮาเอาใส่นี่แหละพี่น้องเนี่ยสายแมทปิดดังนี่แหละ สามารถเฮ็ดอย่างได้ตาเสน่ห์เจ้าคือเอามาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่ง สามารถมาตัดปากกาได้พี่น้องตัดปากกาได้หรือตัดในอื่นก็ได้พี่น้องเออแต่ว่าตัดเล็กบ่ได้พี่น้องเออ ตัดได้แต่ปากกาได้พี่น้องเด้อปากกานี่เพิ่นสามารถเอาเชือกนี่ตัดขาดได้พี่น้องเออมาเบิ่งนำกันว่าสิตัดแบบใดพี่น้องเฮ็ดจังไดมันจังขาดแม่นความตาเสน่ห์ว่าบ่พี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องว่าสายแมสมันสิตัดได้ส่ำใดบ่ตัดได้ขาดอีหลีบ่ มามาเบิ่งนำกันพี่น้อง กันพี่น้องว่าสายแมสนี่น้อยๆนี่พี่น้องนี่ มันสิตัดปากกาด้านใหญ่ๆนี่ขาดอยู่บ่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิตัดขาดอีหลีบ่เอาลงมือลองมึงหนูพี่น้องตัดขาดบ่ เสือกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเสือกมันสิสามารถตัด
แล้วแล้ว
เอ้ยขาดแล้วขาดแล้ว
ตัดปากกาขาดบ่พี่น้อง
ขาดแล้วขาดแล้ว
อุ้ย
อืม สายเม็ดพี่น้องสายเม็ดสามารถตัดปากกาขาดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ แม่นความตาเสน่ห์เว้าจริงบ่ แม่นอีหลีพี่น้อง แต่ถ้ามันขาดลูก จับจับ แล้วขาดอีก <laughs> เอาตัดให้เพิ่นเบิ่งอีกอันนึงนะลูก เอ่อขาดอีหลีพี่น้อง ตัดตัวนี้ไหมตัวนี้ตัดตัวนี้ไหมลูกนี่ให้ให้เพิ่นเบิ่งไหมหนูตัวนี้หำ เอาตัด
หมึกปากกาออกแน่นอน
เออ เออเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆพี่น้องว่ามันตัดขาดอีหลีบ่นี่นี่นี่พี่น้องนี่ สายแมทเฮานี่พี่น้องนี่สามารถตัด
ไปแล้ว
ได้จริงพี่น้อง สามารถตัดปากกาขาด เดี๋ยวพวกสิจับนี่ไว้ให้นี่เอาตัด อืม นั่นขาดอีหลีพี่น้องปลดเลย <laughs> สองท่อนพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องนี่สองท่อนนี่ หนึ่งท่อน ขาดพี่น้อง อันนี้ก็ขาดพี่น้อง อันนี้ก็ขาดพี่น้อง เป็นไปได้พี่น้องเอ้ยทรายเม็ดผ้ามาตัด ปากกาขาดพุดพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่สุดยอดบ่พี่น้อง โอ้ยแจวแจวไปคกไปป้าบ่มีเดือตัดไม้บ่มีเดือตัดหันก็เอาเสือกนี่เด้อตัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาเสือกนี่ตัดได้พี่น้องนี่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 
ไม่บ่ได้เลย
เออสามารถตัดไม้บ่ได้มันสิไหม้เพิ่นว่าตัดตัดไม้บ่ได้ไหม้เพิ่นว่า ตัดได้พลาสติกมันบ่ฮ้อนมันเลยขาดพี่น้อง
แต่ควันขึ้น
แต่ว่าตัดไม้นี่ควันควันออก แต่สายนี่ขาดนะพี่น้องเด้อแต่ตัดพลาสติกสามารถขาดพุดพี่น้องเลย
ปากกาก็ควันขึ้น
เอ้าออก ปากกาก็ควันขึ้นที่จริง
เอา ลองเบิ่งพี่น้องไผ่บ่เสื้อก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาตัดลองเบิ่งเด้อสายแมทเด้อ